ชีวิตจะปังหรือชีวิตจะพังขึ้นอยู่กับสิ่งนี้ หลายคนเคยได้ยินไหมคะว่าชีวิตเราเนี่ยจะปังหรือจะพังเนี่ยมันขึ้นอยู่กับอะไรอะไม่ใช่ดูดวงลายมืออย่างเดียว มันขึ้นอยู่กับบุคคลรอบตัวเรา เขาบอกว่ากฎค่าเฉลี่ยทำงานเสมอ กฎค่าเฉลี่ยในที่นี้ก็คือว่า 5 คนรอบๆตัวเรา ลองสังเกตกันเถอะ ตอนนี้เราสนิทกับใคร เรามีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นเศรษฐี เรามีเพื่อนคนหนึ่งที่เกียจคร้านไม่ยอมทำงาน เรามีเพื่อนคนหนึ่งที่เป็นแบบไหนบ้าง 5 คนรอบตัวติ๊กต็อกมาลองคิดสิว่า 5 คนรอบตัวพี่ๆตอนนี้มีใครกันบ้างที่เราสนิทที่สุดเลย แล้วมันจะส่งผลยังไงกับเราบ้างใช่ไหมคะ มันจะส่งผลยังไงบ้างออมเคยอ่านกฎค่าเฉลี่ยมา ซึ่งหลายที่หลายที่มากที่เขาพูดถึงเนาะพวกเนี้ยเขาก็จะมีการพูดถึงว่ากฎค่าเฉลี่ยของ 5 คนรอบตัวเราเนี่ยรวมอะไรบ้าง แน่นอนอย่างแรก mindset นิสัยใจคอ แล้วก็อันนี้ Amazing มากเลยอะที่ได้ฟังมาคือเรื่องเงินเดือนเฮ้ยแปลกมากคือเรื่อง income เขาบอกว่ามันอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันได้ยังไงแต่ว่าเขาสอนมาหรือว่าทางวิจัยที่เขาทำกันนะคะเขาเรียกว่ากฎค่าเฉลี่ยก็คือว่าเงินเดือนของ 5 คนรอบตัวเราอะหารกันมันจะกลายเป็นสิ่งที่เราเหมือนจะได้ แต่ว่าที่ออมเชื่อมากๆเลยก็คือว่าความคิด mindset นิสัยของเราอ่ะมันจะเป็นเหมือนการกฎค่าเฉลี่ยเนี่ยเคยมีเพื่อนที่แบบว่า วันหนึ่งอ่ะคิดลบคิดลบตลอดแกคือแบบตื่นเช้ามาไลน์หาแล้วว่าแบบวันนี้ปิดยอดไม่ได้แน่วันนี้ทำอะไรไม่ได้แน่อะไรอย่างเงี้ยแกตอนแรกอ่ะเราไม่เคยรู้เรื่องพวกนี้แต่เรารู้สึกว่าเราฟังแล้วมัน toxic จังเลยเรารู้สึกว่าเฮ้ยฟังแล้วมันไม่ happy เลยว่ะทำไมตื่นมาอะไรอย่างเงี้ยตอนนั้นก็เด็กมากก็ไม่รู้เรื่องเนาะแต่พอได้มารู้เรื่องเนี้ยแล้วพอเรามีเพื่อนอีกอย่างหนึ่งเรามีเพื่อนที่เป็นนักธุรกิจหมดเลยเรามีเพื่อนที่ทุกคนตั้งใจทำงานมากโอ้โหส่งงานหนักมากไม่มีงานแบบไม่ว่างเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เงิน earn money ได้เยอะมี income เยอะอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เราอะเรียนรู้ว่ามันแม่งเป็นกฎค่าเฉลี่ยที่จริงมาก นั่นคือเรื่องของนิสัยแล้วก็ mindset เพราะว่าอะไรออมลองเปรียบเทียบให้ฟัง สมมุติว่าเราไปกินที่โต๊ะกินข้าวด้วยกันใช่ไหมกลุ่มเนี้ยโอ้โหคิดบวกมากทำงานมากก็จะมานั่งแชร์กันว่าตอนนี้มีโปรเจกต์อะไรดี ตอนนี้มีอะไรบ้าง มันทำให้ชีวิตเราอะค่ะมี progress มันทำให้ชีวิตเราอะ improve ขึ้นในทุกๆวันว่าแกวันนี้ลองทำโปรเจกต์นี้ไหมดีนะ ตอนนี้มีโปรเจกต์นี้นะมี connection ที่นี่ มันเป็นพลังงานบวกที่มันให้เราตลอดเลยอะแต่ถ้าวันหนึ่งอะเราไปนั่งกับกลุ่มเพื่อนที่ มึงชีวิตแม่งมีปัญหาชีวิตแม่งแบบนั้นแบบเนี้ยมันไม่มีทางที่ชีวิตเราจะดีพี่ๆนึกออกปะเพราะว่าเราอะมัวแต่ไปฟังสิ่งที่มันเป็น toxic อันเนี้ยออมอะมาแชร์ให้ฟังไม่ได้จะให้ทุกคนไปเลิกคบกับเพื่อนหรืออะไรที่อยู่รอบตัว แต่ว่าเราสามารถเลือกมลภาวะหรือว่าสิ่งแวดล้อมได้ ไม่จำเป็นต้องเลิกคบเพื่อนนะคะ แต่ว่าเราแค่รู้ว่าเราจะเอาอะไรมาใส่ ในเมื่อเรารู้จักกฎค่าเฉลี่ยอันเนี้ยมันเป็นสิ่งที่สำคัญมากที่ไม่ใช่ทุกคนจะรู้ แต่ออมคิดว่าใครรู้คนนั้นได้เปรียบ เพราะมันเป็นสิ่งที่สำคัญในชีวิตเรามากเลย ถ้าเกิดว่าเราไม่ได้เป็นคนหนึ่งที่รู้เรื่องเนี้ยมันก็จะเหมือนออมตอนเด็กที่ รับแต่เรื่องลบๆลบๆมาแล้วมันก็ toxic โดยที่เราอ่ะไม่รู้ตัว แต่ถ้าวันนี้เรารู้แล้วว่า 5 คนรอบตัวเรามีผลมากๆ ลองเลือก 5 คนรอบตัวให้ดีว่าจะให้ใครอยู่รอบตัวเรา แล้ววันนี้ถ้าเกิดว่าพี่ๆนะคะ อยากจะเข้ามาในตลาดหุ้นแล้วรู้สึกว่าอยากจะมี 5 คนรอบตัวที่เป็นคนที่เทรดและสำเร็จ ออมแนะนำงานนี้เพื่อไปสร้างสังคมการเทรดไปหาค่า 5 คนรอบตัวที่จะมาเสริมสร้างพลังงานเทรดด้วยกันที่งานนี้ค่ะ สัมมนาโดยบริษัทหลักทรัพย์ BYD นะคะเป็นขึ้นอยู่กับหลักทรัพย์แห่งประเทศไทยเลย ตอนนี้เขาจัดสัมมนาสด ซึ่งจะจัดวันที่ 25 พฤษภาคมนี้ค่ะ สถานที่ของ BYD ที่กรุงเทพมหานคร เขาจะจัดครึ่งวันโดย X นะคะกับครูพงศ์จากบ้านฟ้าชื่อสอนฟรีมือใหม่เทรดแล้วลงทุน by ครูพงศ์ประสบการณ์มากกว่า 15 ปีก็ลองไป search ดูได้นะเขาจะมีการสอน mindset สอนวิธีคิด สอนว่าเราจะต้องยังไงยังไง ซึ่งเชื่อว่าคนที่มาสัมมนาเนี้ยก็คือคนที่สนใจการเทรด เพราะฉะนั้นคนที่สนใจในเรื่องเดียวกัน มันจะทำให้เราสามารถไปโฟกัส มันจะทำให้เราสามารถสำเร็จในทางที่เราสนใจได้ไวกว่าการที่มันมองคนละทาง ก็สามารถมางานนี้ได้เลยวันที่ 15 พฤษภาคมนี้ แต่ก่อนไปลงทะเบียนให้ทันค่ะ ที่บ้านฟ้าสอนฟรีมือใหม่เทรดและลงทุน by ครูพงศ์ประสบการณ์มากกว่า 15 ปีปะลองไปตามแล้วไปปังด้วยกันในงานนะจ๊ะ